พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกโขลกโขลก ใส่น้ำมันลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย น้ำมันจะไม่ได้ไม่ดีดไม่แตก ผัดพริกแกงจนหอม เสร็จแล้วจะใส่หมูลงไป หมูประมาณ3 ขีด ผัด กินก่อนแล้วผมยังเห็ดครับน่ากินอยู่ผมก็ได้ ผัด น้ำตาลทรายลงไป ใส่พระเอกลงไป เต้าเจี้ยวนะครับใส่ลงไปแล้วครับ ผัดครับ กลิ่นเต้าเจี้ยวฉุนขึ้นมาแล้วครับ กลิ่นเต้าเจี้ยวฉุนขึ้นมาแล้วครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ครึ่งช้อนนี่แหละครับช้อนยังประจัก เสร็จแล้วครับ นี่ก็จะมาแต่งหน้านะครับ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูด กับตะไคร้หั่นซอยครับ ซอยๆหั่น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 ซอยๆนะครับ เสร็จแล้วจะคนให้เข้ากันนะครับ เมนูสามชั้น ผัดพริกแกงเต้าเจี้ยว ดูครับดูเอาครับ แม่ครับจะน้อยสิไปจัดจานครับวันนี้